สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พรุ่งนี้ครับ รวดเดียว 4 รายการครับ ล้อโย่งยางตันครับ ข้างหน้า 160 ข้างหลัง2เมตร10 หนา 12 เซนครับ 2 ชุด ปลายทางขานุวรลักษ์ครับกำแพงเพชรนี่ครับไปคู่กับผานทำรุ่นมันครับ 8 ใบ พร้อมทางปุ๋ยสแตนเลสแท้เงาวับ ตามแบบฉบับ JCT ครับใบสับหน้าครับ 18 นิ้วครับ ใบหลัง 22 นิ้ว ใหญ่สะใจครับ ดุมก็ขนาดใหญ่นะครับ พร้อมที่อัดจระบีน็อตก็จับ 4 ตัวครับ แข็งแรงครับ รับประกันใช้งานหายห่วงสนใจได้นะครับ สอบถามเข้ามากันได้ที่ 081 ครับ 994 3678 นะครับ หรือสะดวก จะเป็นแชทเป็น Facebook YouTube ก็ตามนี้เลยครับ เบอร์โทรศัพท์ Line แอด YouTube Facebook ครับ มีให้เลือกติดตามกันได้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ สวยงามครับ ขอบคุณครับ